สวัสดีครับ ชาว FPSThailand ทุกท่านนะครับผมวันนี้ผมมีแผ่นรองเมาส์รุ่นใหม่ป้ายแดง รวมถึงยี่ห้อก็เป็นยี่ห้อใหม่ด้วยนะครับผม มีชื่อว่า Beyond Esport นั่นเองครับผมคือชื่ออาจจะยาวนิดนึงแต่ว่าเราอาจจะจำง่ายว่า Beyond Esport Beyond อี เอส หรือว่า บี วาย อะไรก็ว่าไปนะครับผม ก็ตัวนี้เนี่ย เป็นเป็นแบรนด์ของคนไทยนะครับผมซึ่งก่อนหน้านี้เนี่ยทางเจ้าของแบรนด์เขาก็ติดต่อมาทาง FPSThailand นะครับผมว่าติดต่อมาทางพี่แว่น ว่าแบบต้องการที่จะ เอาสินค้ามาเปิดตลาดในไทยด้วยนะครับผม ก็น่าสนับสนุนนะครับสำหรับสินค้าคนไทย ซึ่งในตัวนี้เนี่ยก็จะเป็นแผ่น speed นะครับผมที่ผมหยิบมาตัวแรกเนี่ย ก็จะมีชื่อรุ่นว่า Beyond Esport Independent Series นั่นเองนะครับผม ที่ข้างกล่องเนี่ยเขาจะเขียนว่าเขาจะมีทั้งหมดอยู่ทั้งหมดสี่ สี่ขนาดนะครับผมก็คือมียาวใหญ่กลางแล้วก็เล็ก แล้วก็มีผิวสัมผัสที่เป็น balance แล้วก็ speed control อย่างที่กล่าวไปเมื่อกี้ว่าตัวนี้เนี่ยเป็น speed นะครับผม ผมก็แกะออกมาแล้ว หน้าตาของมัน แตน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  <coughs> นี่ครับ เคลือบเงาหมดเลยทีเดียว เดี๋ยวตากล้องลองซูมทั่วๆแผ่นก่อนนะครับผมแล้วเดี๋ยวผมค่อยอธิบายทีหลัง <coughs> ค่อนข้างสวยนะครับ คือดีไซน์ที่เขาเลือกมาเนี่ยเป็นอินซีแนวๆแบบทหารเก่าๆหน่อยนะครับผม อ่า น่าจะโดนใจชาว FPSThailand กัน นี่คือโลโก้ของยี่ห้อ Beyond Esport นะครับผมก็คือเป็นนกอินทรี เห็นแล้วอารมณ์มันประมาณแบบพวกนาซีหรืออะไรอย่างนี้นะฮะแบบทหารยุครุ่นเก่าๆนะครับผมแล้วนี่คือ ชื่อของรุ่นนี้นะครับเป็น Independent Independent Series นะครับผม ดูที่ตัวผิวนะครับ ผิวนี่จะเป็น speed เป็นหนึ่งในรุ่น speed นะครับผมเพราะว่ารุ่นที่ผมได้เห็นเนี่ยจะมี speed อยู่สองแบบ จะมีแบบนี้แล้วก็มีอีกแบบหนึ่งยังไงเดี๋ยวติดตามดูกันต่อไป ผิวนี่ผมบอกได้เลยครับว่าเป็นผิวที่ค่อนข้างละเอียดมาก คือแทบจะไม่รู้สึกถึง ถึงความเป็นผ้าหรืออะไรอย่างนี้นะครับ คือแบบเขาเขาเคลือบเงามาด้วยนะครับผม รูปนี้แทบจะไม่มีเสียงหรือเสียงเบา อ่า เริ่มมา เริ่มมาแล้วครับ อาจจะเป็นเพราะมือผมสาก <laughs> โอเค แล้วก็จุดเด่นอีกจุดหนึ่งเนี่ยน่าจะเป็นในเรื่องของการเย็บขอบนะครับผม แน่นอนว่า hardcore gamer หลายๆคนเนี่ยใช้งานก็แบบสมบุกสมบันนะครับ การที่เขาเย็บขอบมาให้เนี่ย ก็เรียกได้ว่า safe ไปในจุดหนึ่งนะครับผม นี่คือด้านหลัง ด้านหลังก็จะเป็นแบบ rubber นะครับผมเป็น rubber grip ป้องกันการลื่นหรือว่าไถลในการที่เราแบบเล็งๆเมาส์อยู่ ก็จะไม่ไถลไปง่ายๆนะครับผม โอเค เดี๋ยวลองเอาเมาส์มา เดี๋ยวตากล้องลองค่อยๆซูมมาไม่ต้องมากก็ได้นะครับผม เราให้ดูความ smooth นะครับผมว่า เจ้า Independence Speed ตัวนี้เนี่ย เป็นยังไง ก็ ไม่มีอาการหลอนนะครับผมแผ่นรองเมาส์ตัวนี้นี่ถือว่า ใช้ได้นะครับ คือแขนถึงมือเราสัมผัสลงไปที่ตัวแผ่นเนี่ยก็รู้สึกดีทีเดียวเพราะว่า ด้วยเนื้อผ้าที่มันค่อนข้างเรียบแล้วก็นิ่ม ไม่มีสะดุดเลยนะครับ ลื่น สมกับชื่อ Speed นั่นเอง โอเค คร่าวๆก็ประมาณนี้นะครับผม สำหรับเจ้า Beyond Esport เนี่ยก็น่าจะเริ่มเข้ามา ขายในประเทศไทยแล้วก็เขาน่าจะส่งไปตามร้าน gaming gear ชั้นนำทั่วๆไปนะครับผมใครที่เห็นกล่องหน้าตาประมาณนี้เนี่ย ก็ ลองอุดหนุนกันได้นะครับผมผมคิดว่าราคาไม่น่าจะแพงนะครับผมยังไงเดี๋ยววันนี้ผมขอตัวลาไปก่อนนะครับผมขอตัวไปใช้ตัวนี้อีกสักพักหนึ่ง วันนี้ขอตัวลาไปก่อนนะครับสวัสดีครับ
เอาไว้ยอมรับความจริง เสียดีกว่า ที่ต้องทนปวดร้าวเข้าใจ